สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับในส่วนของตัวส่วนประกอบต่างๆนะครับที่จะทำเป็นเว็บออกมาเนาะหลักๆแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของตัวโดเมนนะครับมีในส่วนของตัวโฮสต์นะครับแล้วก็จะเป็นธีมที่ผมใช้งานเนาะ ทั้งนี้นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับเป็นรายปีนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโดเมนนะครับหรือว่าชื่อของเว็บไซต์เนาะปกติแล้วเนี่ยโดเมนหรือชื่อของเว็บไซต์นะครับผมก็จะจดอยู่ประมาณ สอง ที่ สาม ที่นะครับก็จะมี แซด ดอท คอม นะครับมี ลักคอม นะครับแล้วก็มีของ Hoststorm เนาะแต่ว่าที่ใช้งานหลักๆแล้วก็จดเยอะมากนะครับจดหลายอันมากก็คือจะเป็นของตัว ลักคอม นะครับ ตัวนี้นะครับถามว่าทำไมจดที่ ลักคอม นะครับนี่ครับลองดูนะครับ ของ ลักคอม นะครับ โดเมน ดอท คอม นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับในปีแรกเนาะ แล้วก็ในปีต่อไปนะครับที่ในส่วนของการต่ออายุนะครับก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ซึ่งถือเป็นราคาที่น่าจะถูกที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับน่าจะนะน่าจะ แต่ว่าของ แซด ดอท คอม นะครับก็มีโปรโมชั่นนะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้โฮสต์ที่ Z เลยนะครับเพราะว่า จะส่วนมากก็จะเป็นจดโดเมนซะมากกว่านะแล้วก็ ถ้าเป็นโดเมนเนี่ยจะจดที่ ลักคอม กับตัว Z นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับในคอร์สนี้นะก็จะใช้ในส่วนของตัว ลักคอม นะครับแล้วก็โฮสต์ของ ลักคอม เป็นหลักนะ ถ้าใครจะใช้ที่อื่นก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะเพราะว่าผมคิดว่าไม่น่าจะทำเว็บเยอะนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นทำใหม่เนาะหรือว่าต้องการทำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทำได้นะครับอ่ะมาดูกันเนาะ ในส่วนของตัวชื่อโดเมนนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ลักคอม เนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือราคาถูกนะครับแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันนะไม่ได้มีความแตกต่างนะ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Hoststorm นะครับตัวนี้นะครับก็อ๋อโดเมนจะเป็นอันนี้นะครับโดเมนของ แซด ดอท คอม นะครับเออโดเมนของ Hoststorm นะครับก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ต่อปีนะครับซึ่ง ปีแรกนะครับก็ต่างกันแล้วเนาะสี่ร้อย กับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็ต่างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับถึงปีต่ออายุนะครับของ ลักคอม ก็จะถูกกว่าเพราะว่าอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันนี้เนี่ยในส่วนของการโอนย้ายหรือว่าย้ายโฮสต์ย้ายโดเมนอะไรพวกนี้ทำได้หมดนะครับทำได้เหมือนกันเนาะ เนี่ยตัวนี้นะครับดังนั้นนะครับผมก็จะเลือกนะครับเนี่ย ในส่วนของตัว dot อื่นนะครับก็ราคาใกล้ๆกันนะครับเขาก็จะมีบอกให้นะครับว่าราคาเท่าไรอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็จะ สามารถเข้ามาดูได้นะครับแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัว Hoststorm นะครับผมไม่ได้ใช้เนาะในส่วนของตัวโดเมนผมก็ จะใช้ของ ลักคอม นะครับทั้งนี้นะครับเวลาที่เราจดโดเมนกับเช่าโฮสต์นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้อง ที่เดียวกันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยากง่ายสะดวกนะครับก็จดที่เดียวกันก็ได้ทั้งนี้นะครับใครไม่เคยทำมาก่อนเนาะ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าถ้าทำไม่ได้นะครับแล้วก็กังวลใจในส่วนนี้นะครับก็ แจ้งมานะครับ เดี๋ยวผมทำการจดโดเมนแล้วก็เช่า host ให้นะครับ ก็ราคาก็เท่านี้เลยนะครับ แล้วก็เออเท่านี้นะครับ ปีแรก สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ปีต่อไปก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาทเนาะ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ได้นะครับ ก็คือแจ้งชื่อมาก็เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้นะครับ ว่าเช็คชื่อโดเมนของเราที่ไหนนะครับ ยังไงเนาะ อ่ะ มาส่วนที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว host นะครับ หรือว่าพื้นที่ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลเว็บไซต์ของเรานะครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายราคามากนะครับ ทั้งนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยทำเว็บมาก่อนเลยเนาะ หรือว่าใครที่เคยทำเว็บมาแล้วนะครับ ก็สามารถข้ามส่วนนี้ไปได้เนาะ ราคานะครับก็จะคล้ายๆกันเนาะ ของ Luckcom นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย เริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีเนาะ ได้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลนะครับ อยู่ที่ ห้า กิกนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นของ แซด ดอท คอม นะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่ กิกนะครับ ราคาแพงกว่านะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต่อปีนะ อันนี้เป็นราคาต่อปีนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ อีกอันนึงนะครับ ที่อยากจะให้พิจารณาไว้นะครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือว่าในกรณีถ้าสมมติว่าเราทำแค่เว็บเดียวเนี่ย ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ สามารถทำได้เนาะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า domain limit นะครับ ได้หนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถใช้หนึ่งโดเมนกับหนึ่ง host นี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าสามารถทำเว็บย่อยๆได้อีกนะครับ ก็คือ subdomain เนี่ย unlimit นะครับ แล้วก็ database เนี่ยได้ห้าเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ inode นะครับ ก็คือจำนวนไฟล์ใน host นะครับ ก็คืออันเนี้ยไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดเลยนะครับ ว่าสามารถจะใส่ไฟล์ไปเท่าไหร่นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าจำกัดในส่วนของตัวพื้นที่นะครับ จะจะแยกกันนะ ก็คือพื้นที่อันนึง แล้วก็อีกอันนึงก็คือจำนวนไฟล์นะครับ เช่น หนึ่งล้านไฟล์นะครับ อาจจะมีขนาดอยู่ใน ห้า กิกก็ได้นะครับ แต่ว่าบางที่เนี่ยก็คือ หนึ่งล้านไฟล์เนี่ย ไม่สามารถกำ พื้นที่ ห้า กิก แต่ว่าใส่ได้แค่ หนึ่งแสน ไฟล์ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจำกัดตรงนี้นะครับ แต่ว่าของ Luckcom เนี่ยจะไม่จำกัดจำนวนไฟล์ใน host นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นของ Hoststorm นะครับ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ เคยถามแล้วนะครับ มีจำกัด inode เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ทำไมตรงนี้แพงกว่านะครับ ในเมื่อขณะที่พื้นที่ เอ่อ น้อยกว่านะครับ มาดูกันก็คือตรงนี้เนี่ยเราสมมุตินะครับ ถ้าเรามีเว็บ อยู่นะครับ เว็บเราเนี่ย เอ่อ แค่ สองร้อย เมกนะครับ หรือว่า ห้าร้อย เมก อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ถ้าเราจดโดเมนนะครับใหม่นะ แต่เราใช้ host เดิมนะครับ ใช้พื้นที่เดิมนะ ก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถใช้พื้นที่เดิมได้นะครับ เนี่ย domain add-on นะครับ ไม่จำกัดนะครับ ตัว host นี้นะครับ สามารถมีโดเมนเข้ามาติดกับเขานะครับ หรือว่าใช้ได้หลายโดเมนไม่จำกัดนะครับ เช่น host เดียวนะครับ อาจจะใช้ ห้า โดเมน สิบ โดเมน เนื่องจากว่าเนื้อที่น้อยนะครับ แล้วก็มี traffic ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ทั้งนี้นะครับก็ถ้าในกรณีที่ทำเว็บเยอะนะครับ ผมก็แนะนำในส่วนของตัว Hoststorm นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือว่า เอ่อ เพิ่มได้นะครับ เพิ่มโดเมนได้ไม่จำกัดเนาะ อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อเราสามารถติดตั้งตัว WordPress ได้ตลอดนะครับ สามารถติดตั้งตัวเว็บของเราได้ตลอดเลยเนาะอ่ะโอเค แต่ว่าสำหรับในกรณีนี้นะครับ ในคอร์สนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นในส่วนของตัวของ Rackcom ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าหนึ่งก็คือง่ายนะครับ ที่เดียวนะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวกนะครับ ของ Rackcom นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแผนสูงสุดนะครับ แต่ว่า Domain Limit นะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ โดเมนนะครับ ก็คือหนึ่ง โฮสต์นะครับ ใช้ได้ ยี่สิบ โดเมนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเรามีของ Atom นะครับ ก็คือ ยี่สิบ โดเมนเนี่ยใส่ได้อยู่แล้วนะครับ จะใส่ สามสิบ ก็ได้นะครับ แต่ว่าใช้ได้พื้นที่อยู่แค่ สี่ กิกเท่านั้นเองนะครับ แผนสูงสุดนะครับ ก็คือ หกสิบสี่ กิกเนาะ ตรงนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ Rackcom นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สามารถใส่ได้ หนึ่งร้อย กิกเนาะสำหรับออของคนที่ทำเว็บไปนะครับ ก็คือจะมีเว็บข่าวนะ เว็บหนึ่งนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิกได้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าอัพข่าวทุกวันเนาะ ตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้อัพแผนเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Hostatom หรือว่าตัวรักคอมนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันในพื้นที่แล้วนะครับ ต้องการที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ไปเลยนะครับ ทีเดียวเลยเนาะ ซื้อตัวนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าใช้กันยาวๆนะครับ ไม่เต็มแน่นอนเนาะโอเค ในวิดีโอนี้นะครับก็อ๋อจะมีอีกอันนึงนะครับที่เราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวโฮสต์เอ่อตัวธีมนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Seed Theme นะครับ เป็นธีมที่เอ่อเป็นของคนไทยนะครับ support ดีมาก มีคู่มือให้อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ไปที่ธีม WordPress นะครับ อันที่เราจะใช้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Plant นะครับ อันเนี้ยเขาจะมีที่เว็บนี้นะครับออกรับออกแบบเว็บด้วยนะ แล้วก็ทำได้สวยนะครับเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดไว้ให้นะครับ ทั้งนี้นะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับธีมอเนกประสงค์นะครับ ก็คือ หนึ่งเว็บนะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ถามว่าเอาแล้วถ้าทำหลาย sale page หลาย sale page ก็ หนึ่ง เว็บก็ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อเยอะก็ได้ ก็แค่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ มีคู่มือการใช้งานให้มีอะไรให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มี support เป็นเว็บบอร์ด มีอะไรพวกนี้เข้ามาถามได้เลยนะครับ เป็นคนไทยนะ แล้วก็ผมว่าเป็นธีมที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สวยออกแบบมาดีนะครับ ไวนะครับ แล้วก็ดีอะครับ ดีเลย <laughs> ตั้งแต่ที่ใช้มานะครับ ก็ก็ธีมนี้ใช้งานง่ายดีนะครับ แล้วก็มีคู่มือให้นะครับ ตรงนี้เข้าไปดูได้นะ ซื้อแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าในส่วนของตัวราคานะครับ ที่เราต้องจ่ายนะครับตอนหนึ่งปีนะครับ ถ้าสำหรับธีมแพนนะครับ เขาก็ใช้ได้สองปีเนาะผมดูก่อนนะ อ่า เนี่ยสองปีต่ออายุลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะมีธีมเนาะ พันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีอ๋อธีม พันหกร้อย นะครับ โดเมนนะครับ ชื่อเว็บไซต์ของเราเนาะ ตัวนี้ปิดได้เลยนะครับ วิธีการซื้อก็ทำได้ง่ายๆนะครับ มันจะเป็นของไทยด้วยกันอยู่แล้วเนาะ ก็จะเป็นโอน จะเป็นอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการซื้อนี่สามารถซื้อกันเองได้นะครับ ในส่วนของตัวธีมเนาะ อ่า โอเค โฮสต์นะครับ ตรงนี้ก็คือ เอ่อ โดเมนเท่าไหร่นะ โดเมน สองร้อยหกสิบเก้า นะครับ ปีแรกเนาะ สองหกเก้า นะครับ แล้วก็โฮสต์เนาะ โฮสต์ถ้าเป็นของรักคอมก็ปีแรกนะครับ ก็ราคาต่อปีก็อยู่ที่ทำเว็บน้อยๆเนาะ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ ต่อปีเนาะ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราต้องการทำเว็บของเราเนาะ ทำ sale page ก็ได้ ทำเว็บอื่นก็ได้นะครับ ก็คือปีหนึ่งนะครับ อยู่ที่สองที่เริ่มทำตอนแรกก็คือ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด บาทนะ สองสี่หกแปด นะครับ แต่ว่าปีต่อไปนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เท่านี้เท่าไหร่เนี่ย แปดร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ แบบนี้เลยเนาะ ปีต่อไปนะครับ เออ ปีต่อไปโดเมนเป็น สามร้อยห้าสิบ นะ ตัวนี้ก็ยัง ห้าเก้าเก้า เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ปีต่อไปก็ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ปีต่อไปก็จะถูกเพราะว่าเราต้องซื้อธีมปีแรกนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นแนะนำเนาะในส่วนของตัวโฮสต์กับโดเมนนะครับ แล้วก็ธีมที่เราต้องใช้นะครับ ทั้งนี้นะครับ ใครที่ไม่สะดวกนะครับ ที่แบบโอ้ไม่เคยทำแล้วก็มันจะยุ่งยากซื้อเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำให้หน่อยนะครับ ก็แค่คิดชื่อมานะครับ แล้วก็แผนนะครับ ผมน่าคิดว่าแผน ห้าเก้าเก้า น่าจะพอแล้วนะครับ คิดชื่อเว็บมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเช็คให้นะครับ หรือว่าจะเอาไปเช็ค เอา เอา ยู อาร์ แอล ไปเช็คเองก็ได้นะครับ ว่าโดเมนนี้ว่างไหมนะครับ ถ้าว่างอยู่ก็จดได้เลยนะครับ หรือว่าจะให้ผมจดให้ก็ได้นะครับ ก็เป็นโดเมน เป็นโฮสต์นะครับ แล้วก็ตัวธีมนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่ไม่สะดวกทำเองนะครับ ก็แจ้งมานะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการให้ได้นะครับ เพราะว่ายังไงธีมซีดนะครับ ก็ไม่มี Affiliate อยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็จะยังไงก็ราคาเท่านี้เลยนะครับ ไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรเนาะโอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของตัว โฮสต์ กับโดเมนนะครับ ความแตกต่าง แล้วก็ใช้ที่ไหนดี ผมใช้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็ดูได้ในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็วิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่การจดโดเมนนะครับ เช่าโฮสต์กันเลยเนาะ ว่าผมต้องทำยังไงบ้างนะครับ มีขั้นตอนยังไง ถ้าใครอยากจะทำเองเนาะ ถ้าใครไม่ทำเองก็ทักมานะครับ เดี๋ยวทำให้เนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ